สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง อี พี พิเศษนะครับ อี พี พิเศษนี้นะครับก็จะมาดูกันนะครับว่า จิ๋วมารวย วันนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับ ตามภาพเลยเนาะนะครับ วันนี้เชฟเห็นน้องคึกคักมากเลยนะครับ ก็เลยจะมาลองลุ้นดูนะครับว่าถ้าจะให้น้องจับตัวเลขนำโชคให้นะครับ น้องจะจับให้หรือเปล่านะครับ แล้วถ้าจับจะได้ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะอย่างที่ได้เห็นภาพกันไปนะครับ จิ๋วมารวยคึกคักมากเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาตัวเลขมาให้น้องให้น้องลองเสี่ยงทายดูนะครับ เอาละครับ ตัวเลขมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าน้องจะจับให้หรือเปล่านะครับ ถ้าจับจะจับชุดไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วเนาะวันนี้น้องคึกคักมากๆเลย เอาละครับทำท่าจะจับแล้ว เอาจับแล้วคาบเลยคาบอะไรครับเลขสี่ เลขสี่แต่ว่าคาบหลุดนะอ้าวคาบอีกแล้วคาบอีกแล้วอ้าวหลุดนะครับอ้าวคาบอะไรศูนย์ สี่ศูนย์ไหมอ้าวจับไหมลูกจับไหมครับ ยังไม่เอาโอ้สี่ศูนย์นะครับเมื่อกี้พยายามจะคาบแล้วสี่กับศูนย์นะครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ติดปากนะ เอาละครับ ตัวนี้น่าจะของจริงนี่ครับของจริงต้องอย่างนี้นะครับ มาแล้วนะครับ จับตัวเลขเสี่ยงทายครั้งที่หนึ่งได้หมายเลขอะไรเอ่ยมาดูกันนะครับ นี่นะครับอ้าวขอบคุณ ขอบคุณจิวมารวยนะครับ โอ้ได้หมายเลขแปดนะครับอ่าชอบไหมลูกชอบจิ๋วชอบนะครับนี่ครับจิ๋วมารวยชอบนะครับ เลขแปดนะนะครับ จิ๋วมารวยอ่ะนะครับเลขที่หนึ่งได้เลขแปดนะครับอ่ะต่อไปเลขที่สองนะครับทำท่าเหมือนจะคาบต่อเลยอ่ะเอาเลยลูกเอาเลยสามสามไหม ไม่เอา อ่ะได้เลขแปดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ จับต่อเลยลูก เอาตอนนี้พยายามอยู่นะครับ เหมือนจะคาบเลขสามแต่ว่าก็ปล่อยนะครับยังไม่เอา มาดูที่เลขศูนย์นะครับ จับไหม อ่ะมีเลขอีกตัวหนึ่ง อยู่ด้านหลัง เอาละครับทำท่าจะคาบแล้ว ยังไม่ได้นะครับ จับไหมลูก จับเลยลูกสามตัว ขอเอาปังๆนะ นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมี อาหารซองหรือว่าที่เชฟชอบเรียกเปียกๆนะครับ ให้น้องด้วยนะครับก็มีคุณแม่ ใจบุญนะครับเป็นผู้สนับสนุนอาหารซองให้น้องวันนี้นะครับ คุณพี่ลุงนะครับคุณแม่ลุงเนาะ คุณแม่ลุงของน้องๆนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับวันนี้ นะครับก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายเดี๋ยวจะจะให้อาหารน้องนะครับที่คุณพี่ลุงเป็นผู้สนับสนุนนะครับเดี๋ยวก็จะให้น้อง ได้กินกันในช่วงท้ายคลิปนะครับอ้าว จะจับในนี้เหรอลูก แสดงว่าชอบจับในขันนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาใส่มาใส่ในขันให้นะครับ น้องน่าจะชอบจับในขันหรือเปล่าเพราะว่าเคยจับในขัน อ่ะเดี๋ยวเชฟเอาใส่ในขันให้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน้องเคยจับในขันตลอดนะ อ่ะได้แล้วลูก จับเลยลูกสามตัวปังๆนะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ เอาละครับได้แล้วนี่จับแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้เลขเก้านะครับ เอาละครับได้เก้านะครับ ตัวที่หนึ่งได้แปดตัวที่สองได้เก้านะครับ ตัวที่หนึ่งได้แปดตัวที่สองได้เก้านะครับแปดเก้า แปดเก้า แปดหกเนาะระวังตีลังกาแล้วกันนะครับเพราะว่าจิ๋วมารวยนี่ชอบตีลังกานะ ไม่ใช่ชอบตีลังกาคือชอบชอบเลขแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือน้อง คือน้องจับเนี่ยบางทีมันจะชอบเข้าตัวแปลงตัวอะไรเงี้ย บารมีอาจจะยังไม่ถึงพี่ดีเวอร์พี่นูนัวนะครับ พี่ดีเวอร์พี่นูนัวเนี่ยโอ้โหจับ คือถ้าเข้าก็ตรงๆเลยนะครับ แต่บางทีจิ๋วมารวยนี่จะชอบให้ตัวแปลง นะครับต้องสั่งสมบารมีหน่อยนะลูกนะมา มา นะแต่ว่าจิ๋วมารวยนี่ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็จะคาบเลขธูป ลาวเนี่ยอ่าก็จะแม่นหน่อยถ้าเวลาแม่นก็ เข้าตรงๆสามตัวสี่ตัวนะครับเสี่ยงทายเลขธูปคาบเลขธูปนี่ก็ นะครับเมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าเข้าติดต่อกันหลายงวดเหมือนกัน อ่ะมาลูกมาเหลือเพิ่งจะได้สองตัวลูกมาเหลืออีกหนึ่งตัว จะได้สามตัวมามาเร็ว เดี๋ยวถ้าจับเสร็จเร็วก็จะให้กินอาหารเปียกๆเร็วนะลูกมานะคุณแม่ลุง เป็นผู้ สนับสนุนอาหารซองให้น้องนะครับวันนี้เดี๋ยวในช่วงท้ายก็จะ ก็จะเปิดให้น้องกินนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ อ่ะยังเหลืออีก หนึ่งตัวจะได้สามตัวบน แล้วก็ยังมีถ้าน้องจะจับให้ก็อาจจะยังมีสองตัวล่างนะครับที่จะต้องลุ้นว่า ไม่รู้ว่าน้องจะจับให้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูนะครับ ทำไมล่ะลูก ไม่จับแล้วเหรอครับ จิ๋วมารวย มามาเร็ว จับก่อนลูกมาเดี๋ยวให้ให้กินอาหารซองมา มาเร็ว อ้าวเอาอะไรหนึ่งอะลูก เอาเอาหนึ่งนะครับ เอาเลขหนึ่งน้องชอบเลขหนึ่งนะครับเอาได้แล้วนะสามตัวเนาะ นะเหมือนน้องจะชอบเลขหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับเก้าหนึ่ง เอาเก้าหนึ่งเพิ่งจะออกงวดที่แล้ว อืมเก้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดแล้วกัน นะครับเนี่ยนะชอบเลขเก้านะครับอืมคาบไม่วางละ อืมคาบไม่วางนะครับชอบเลขเก้า เก้า จับเอ่ออะไรนะ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเอ่อเก้าหนึ่งแปดน่าจะสวยนะ หรือว่าหนึ่งเก้าแปดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าหนึ่งจะเป็นเจ็ด ถ้าใครไม่ชอบหนึ่งเพราะเพิ่งจะออกเก้าหนึ่งไปก็อาจจะเป็นเจ็ดได้นะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งหกแปดอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปดเนาะอ่าหนึ่งเก้าแปดนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะ นะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะออกเก้าหนึ่งไปเนาะ นะครับอ่ะเหลืออีกสองตัวนะครับไม่รู้ว่าน้องจะจับให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้เวลาน้องนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้รู้สึกน้องจะคิดนาน เอาลูกมา มาเร็วอีกเหลืออีกสองตัวจับไหม จับไหมลูกอีกสองตัวถ้าจับก็ นะเดี๋ยวจะให้จะให้กินเปียกๆลงไป ถ้าจับอีกสองตัวให้กินเปียกๆเลย นะคุณแม่ลุง สนับสนุนมาให้แล้วเป็นอาหารซองนะครับก็ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยแล้วกันนะครับ นะคุณแม่ลุงนี่ก็ให้ ได้โชคจากน้องบ่อยนะครับแล้วก็เวลาได้โชคก็จะให้ จะให้อาหารเปียกกับน้องๆอยู่ตลอดนะครับก็ขอบคุณแทนน้องๆนะครับ กินจุนะครับเนี่ยมาจิ๋วมารวยนี่กำลังกินจุเลยนะครับ โอ้กินทีหนึ่ง กำลังอ้วนเลย กำลังปักเลย ตอนนี้ไม่จิ๋วแล้วนะโตโตโตแล้ว จับไหมลูกอ่ะสรุปจับไหม เนี่ยเดี๋ยวเอาอาหารซองมาให้ดูมา เดี๋ยวเอาอาหารซองมาให้ดู นะคุณแม่ลุงส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับได้รับเรียบร้อย อ้าว เอาไงลูก คิดนานจังวันนี้ คิดนานจังหนูจับช้าหนูก็ได้กินช้านะลูก เอาไง จิ๋วมารวยเอาไงลูก จับไหมหรือว่าพอแล้ว นี่ แม่ลุงส่งมาให้ อ่าถ้าหนูจับเสร็จนะได้กินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดซองให้เลยเดี๋ยวฉีกซองให้เลย นะ อ่ะจับอีกสองตัว ขออีกสองตัวนะ แล้วก็เอาแม่นๆด้วยนะลูกนะ นะ แม่แม่ทางบ้านแม่แม่ทางบ้านได้หลายท่านพ่อพ่อทางบ้านได้หลายท่านจะได้มีทุนนะลูกนะ นะเดี๋ยวคุณแม่ ถูกเยอะๆใจดีก็เดี๋ยวให้เปียกๆให้เปียกๆหนูอีกนะ มา พี่อ้วนจะจับเหรอลูก พี่อ้วนจะจับเหรอพี่อ้วน นัวนัวนะครับนี่นัวนัวก็อดีตขวัญใจแม่ๆเลยเมื่อก่อนก็ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ให้จับนะครับเมื่อก่อนนี้จับแม่นมาก นะครับ จับไหมลูกนัวนัวจับไหมลูกโอ้ เอฟ ซี คิดถึงแย่แล้วมั้งเนี่ย หนูไม่จับหนูไม่ไม่ได้ให้หนูจับนานแล้วเนาะ เมื่อก่อนจะคาบ เซียมซี เก่งเนี่ยนัวนัวเนี่ย เนี่ยนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับตอนนี้ เป็นแมวยักษ์ไปซะแล้ว อ่ะนัวนัวจับไหมลูก แม่แม่ก็คิดถึงแล้วมั้งวันนี้ไม่ได้จับนานแล้ว มาจับไหมใครจะจับลูกจิ๋วมารวย จิ๋วมารวยหรือว่าพี่นัวนัวจะจับ มาอีกสองตัวเดี๋ยวให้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 กินเลย จับไหมหรือพอแล้ว เนี่ยพี่อ้วน พี่นัวนัวพี่นัวนัวจับก่อน อ่ะลุกขึ้นมาแล้ว จับนะจับไหมลูก เอ้า แอบจับไว้ตอนไหนเนี่ย เจ็ดกับหนึ่งเนี่ย โอ้เลขสวยซะด้วยเนี่ยนี่ไปแอบจับไว้ตอนไหนอ๋อไม่น่าเราไม่จับเลย โอ้ยไปนอนทับไว้ให้แล้วไม่น่าเราไม่จับเลยนอนนิ่งเลย อ๋อนี่เจ็ดกับหนึ่งนี่เองไปนอนทับไปอ้าวอ้าว ไม่เอาเจ็ดหนึ่งเหรอลูกเอาเอาอะไรเก้าเก้าอะไร สองตัวล่างเป็นเก้าเหรอ เก้าเจ็ดหนึ่งเหรอลูก เหรอ โอ้นอนทับเจ็ดหนึ่งไว้ตั้งนานพ่อก็ไม่รู้เห็นนอนนิ่งเลยพ่อก็ว่าอยู่ทำไมไม่จับ อ๋อเนี่ยเก้าใช่ไหมเก้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมลูก นี่นะเก้าเนี่ยมันไม่ยอมวางด้วย เนี่ยอ๋อเจ็ด แล้วก็หนึ่งโอ้โห เก้าเจ็ดหนึ่ง โอเค เราก็เห็นนอนทับอยู่ตั้งนานเราก็ เอ๊ะทำไมไม่จับนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับนี่ น้องบอกเลยนะครับเอานะนี่นะเก้าเจ็ดหนึ่งนะทุกคน นะครับ หรือว่าใครจะจับชุดแรกก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ ถามน้องแล้วน้องบอกเก้าเจ็ดหนึ่ง นี่แปดก็ชอบ นี่นะแปดนี่โอ้โหนี่หนึ่งเห็นไหมชอบหนึ่งจริงๆเนี่ยนะ นี่หนึ่งเนี่ยตบหนึ่งเลยครับนี่หนึ่ง พ่อนี่พ่อเจ็ดหนึ่ง นะแล้วก็นี่นะเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งอืม นี่นะนี่นะตรงนี้ โอเคโอเคครับ ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนี่ เดี๋ยวไปกินอาหารเปียกกันนะครับเอาได้แล้วนะครับเก้าแล้วนะครับน้อง confirm แล้วนะครับทุกคน นี่นะเอ่อพี่นัวนัวก็ชอบด้วย นี่จิ๋วมารวยบอกเก้าเก้าเก้าอ่าโอเคครับทุกคน ได้แล้วนะครับขอบคุณ จิ๋วมารวยครับ อ่ะ เดี๋ยวพอจะไปให้อาหารซอง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูน้อง แล้วก็ไปสรุปเลขกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูโอ้โหนี่ชอบท่าทางจะชอบเลขเก้าจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ให้อาหารน้องแล้วก็ขอบคุณแม่ๆนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับเนี่ยท่าทางจะชอบเลขเก้าจริงๆเนี่ยครับ อืมเลขอะไร สาม อ่ะอันนั้นก็เก้านะนั่นนะคาบเก้า คาบเก้าคาบอะไรสามมาอีกแล้วอ๋อ คาบเก้าคาบสามมา อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ เปิดอาหารซองนะครับให้เด็กๆตามคำสัญญานะครับเพราะว่าก็มีอย่างที่บอกนะครับมี แม่ลุงนะครับเป็นเจ้าภาพวันนี้นะครับ อ่ะมาลูก นั่งรอนั่งรอลูกนั่งรอไหนนั่งรอนั่งยังไงลูกอ่ะนั่งอ่าจิ๋วมารวยนั่งลูก อ่ะพี่ดีเวอร์พี่ดีเวอร์นั่งก่อนลูกถ้าไม่นั่งถ้าไม่นั่งไม่ไม่ไม่ให้นะลูก นั่งก่อนนี่นั่งเหมือนน้องจิ๋วน้องเนี่ย นั่งเหมือนจิ๋วมารวยกับนัวนัวลูก อ่ะไปนั่งก่อนเร็ว อ่ะไม่นั่งก็ไม่เปิดนะลูกมา นี่นั่งเหมือนจิ๋วมารวยอ่ะจิ๋วมารวยนั่งลูก นั่งลงลูกนั่งลงนั่งรอไหนตรงไหน พี่ดีเวอร์ไม่นั่งนะลูกไม่นั่งไม่นั่งยังไม่เปิดนะลูก อ่ะจิ๋วมารวยไปนั่งไปนั่งให้ดูไหนตรงไหนเออนั่นแหละลูกมา นั่นแหละนั่งรอ อ่ะพี่ดีเวอร์ไปนั่งค่ะไปนั่งไปนั่งครับนั่งก่อน นั่งลงโอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ แม่กุ้งนะครับแอดมินกุ้งนะครับ ลงอาหารให้นะครับโอเคลูกเรียบร้อยดีมากลูกเก่งมากลูก โอเคเก่งมากนั่งรอนั่งรอลูกนั่งรออ่ะนะอ่ะ โอเคอันของหนูของหนูอันโน้นลูกเออ อ่ะ พี่หนูนวลรอแป๊บหนึ่งลูก โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขกันนะครับ คือจริงๆตัวเลขก็ค่อนข้างจะงงอยู่นะครับ อ่าคือตอนแรกๆเนี่ยน้องจับแปดจับเก้าแล้วก็มาจับหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็เห็นน้องนอนนิ่งอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับจน จนน้องลุกขึ้นเนี่ยถึงรู้ว่าน้องน้องนอนทับเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งอยู่ นะครับแล้วพอถาม พอเอ่อเอาเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมาเรียงเนี่ยน้องก็ไปตะปบเลขเก้านะครับ แล้วก็ตะปบเลขเก้าเสร็จมาตะปบเลขเจ็ดนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งหรือเปล่าเก้าหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าหลักๆเลยอาจจะเป็น เก้าหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่งนะอันนี้กับเจ็ดเก้าอีกชุดหนึ่งถ้าเป็นสองตัวนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าอะไรเงี้ยถ้าเป็นสองตัวล่างนะครับ ก็เชฟก็วิเคราะห์เอาไว้แบบนี้นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับน้องจะให้โชคปังๆหรือเปล่านะครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ